ตอนที่หนึ่ง ห้าพันปีก่อนในยุคแห่งความสิ้นหวัง มนุษยชาติเข้าสู่สภาวะใกล้ล่มสลาย และเพื่อช่วยโลกจากการล่มสลายนั้น วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่สี่คน จึงได้เผชิญหน้ากับอาเรบอสต้นกำเนิดแห่งความชั่วร้าย มหาจอมเวทแห่งเผ่าเอลฟ์ กวีแห่งดวงดารา ลูน่า ปรมาจารย์ตีเหล็กแห่งเผ่าคนแคระช่างตีเหล็กศักดิ์สิทธิ์ โดเวโน นักรบสัตว์อสูรผู้กล้าหาญ อารอน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุด มังกร กษัตริย์ผู้ชาญฉลาด ลีซินาส ห้าพันปีก่อน ใคร อย่าพูดนะ เอา เอาหัวใจมังกรของข้าไปแล้วก้าวต่อไปข้างหน้าซะ ข้าจะช่วยเจ้าเองเพราะงั้นอยู่เงียบๆไปเถอะ ไม่ มันสายเกินไปแล้ว หากเจ้าพูดแบบนี้ข้าก็เพ่งสมาธิให้กับเวทรักษาของตัวเองไม่ได้นะสิ เพราะงั้นช่วยหยุดพูดทีเถอะ ใคร จำได้ไหมว่าเราพบกันครั้งแรกเมื่อไหร่ พวกเราจะช่วยโลก ไอ้กิ้งก่าโง่เอ้ย ข้าขอโทษ ที่ฝากทุกอย่างไว้กับเจ้า ลิซินัส อารอน ดาเวโน ลูน่า ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างข้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ต่อให้ร่างกายของข้าจะต้องมอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน หรือจะหนักหนาสักแค่ไหน ข้าคนนี้ จะใช้จิตวิญญาณของเจ้าเอง วีรบุรุษแห่งจุดเริ่มต้น ใคร อเรบอส และในคืนนั้นเองเสียงของท้องฟ้าก็สะเทือนดังตุ้มไปกึกก้อง ด้วยความเสียสละของกษัตริย์ลีซินัสผู้ชาญฉลาด ในที่สุดพวกเขาขับไล่เอเรบอสแหล่งกำเนิดแห่งความชั่วร้ายได้สำเร็จ เอาละจบแล้ว เรน่าคุณอ่านหนังสือเรื่องนี้ให้เขาฟังเป็นร้อยครั้งแล้วไม่ใช่หรอ ก็ลีโอชอบหนังสือเล่มนี้ที่สุดนี่นา อยากฟังบ้างไหม ลีโอที่รักของแม่จะอ่านนิทานวีรบุรุษแห่งจุดเริ่มต้นให้ลูกฟังอีกครั้งนะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อนยุคโบราณ หรือก็คือเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว กูกู ดูสิเห็นไหมว่าเขาชอบมันนะอาบูบู หยุดอ่านหนังสือบ้าๆนั้นสักที ดูเหมือนข้าสนุกกับมันหรือไง อีกรอบนะจ๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน นี่มันหมายความว่ายังไง นี่มันเกิดอะไรขึ้นแน่ นางกำลังจะบอกว่าข้าเอาชนะเอเลบอสได้แล้วใช่ไหม ถ้างั้นแล้วทำไม ข้าถึงเป็นคนเดียวที่ถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์ล่ะ ตอนที่สองราชสถาบันแห่งเดแรนทุกคนฟังทางนี้ อย่างที่ทุกคนทราบขณะนี้พวกเราอยู่ใน ยุคแห่งวีรบุรุษ ผ่านมา ห้าพัน ปีแล้วนับตั้งแต่บันทึกการปรากฏตัวของวีรบุรุษครั้งแรกในโลกของเรานับตั้งแต่นั้นมาโลกเบื้องล่างก็ได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงมากมายตัวอย่างเช่นราชสถาบันแห่งเดแรนที่ได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพจัดสอบเข้าลูมีนในปีนี้ฉันไม่แปลกใจเลยที่พวกเธอบางคนมีแววจะเป็นวีรบุรุษ หากใครสอบผ่านการสอบเข้าที่นั่นล่ะก็สักวันหนึ่งชื่อของคนคนนั้นอาจจะถูกจารึกลงในบันทึกของวีรบุรุษและเพื่อการนั้นพวกเธอจะต้องตั้งใจเรียนในห้อง ลีโอการที่เธอหลับแบบนี้แสดงว่าเธอคงจะรู้เนื้อหาที่ฉันบรรยายทั้งหมดแล้วสินะงั้นฉันขอถามเธอหน่อยเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วผู้ที่จะถูกเรียกว่าวีรบุรุษได้นั้นจะต้องผ่านพิธีกรรมอะไรบ้างก็หากสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็ผู้คนก็จะหันมาบูชาเราเองล่ะครับลีโอพอปสิบห้าตระกูลพอปเฮ้อมีใครอยากจะตอบอีกไหม ในสมัยโบราณนั้นไม่มีทางที่จะได้รับการยอมรับจากพระเจ้าครับดังนั้นจึงมีเพียงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่นำมาใช้ในการคัดเลือกวีรบุรุษตัวอย่างที่สำคัญของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพิธีกรรมแห่งเลือดยอดเยี่ยม อย่างที่คิดไว้เลยกาลีแวนอัจฉริยะด้านเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรของเรากาลีแวนทรัสเทนตระกูลทรัสเทนในการสอบเข้ารูมีนที่กำลังจะมาถึงนั้นพวกเราคาดหวังในตัวเธอไว้ค่อนข้างมากเลยล่ะการพบกับพระเจ้าสมัยนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์บ้าบออะไรไร้สาระชะมัดปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าประทานให้แก่โลกเบื้องล่างเพื่อเฉลิมฉลองให้กับวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่เผชิญหน้ากับเอเรบอสบันทึกของวีรบุรุษแล้วทำไมข้าถึงเป็นคนเดียวที่ถูกปฏิบัติราวกับว่าไม่มีตัวตนอยู่เลยล่ะลืมไปแล้วบันทึกการกลับชาติมาเกิดใหม่ของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่คายอยู่นั่นไง ไหนไหนดะดูสินั่นคือสัญลักษณ์ของตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ยังไงล่ะ ว้าวสุดยอดนั่นมันซีเลียเซอร์ดิงเกอร์ขอให้นักเรียนทุกคนมารวมตัวกันในหอประชุมเพื่อเข้าร่วมการประชุมด้วยสถาบันของเรากำลังได้รับการเยี่ยมเยียนจากตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ลีโอนายจะไปที่นั่นเพื่อให้พวกเซอร์ดิงเกอร์จับตามองละสิท่าแต่ถึงจะไปพวกเราก็ไม่สนใจนายหรอกนะ ฉันจะกลับบ้านต่างหาก บ้านต่างกับนายฉันไม่ได้มีความสนใจในเรื่องแบบนั้นเลย ฉะฉันเองก็ด้วยฉันแค่ไปดูซีเลียในฐานะคู่แข่งเท่านั้นแหละอ่าฮะไม่ใช่จริงๆนะ สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนอย่างหนักแต่ร่างกายนี้มันดีกว่าที่ข้าเคยมีในชีวิตก่อนจริงๆกำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ทำไมจู่ๆถึงได้ซุ่มโจมตีจากที่ไหนก็ไม่รู้หรอครับก็เราไม่ได้สู้กันมาสักพักแล้วนี่นะพรสวรรค์แค่นั้นน่ะไม่สามารถเข้าลูมีนได้หรอกนะนี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายของเธอลีโอ อึก ควรจะลงมือให้หนักกว่านี้อีกหน่อยดีไหมนะ ไม่คิดว่าการแสดงความรักเช่นนี้มันจะมากไปหน่อยหรอครับท่านแม่ถึงจะพูดมาแบบนั้น แต่ก็ป้องกันได้ทุกอย่างเลยนะแย่ละสิดูเหมือนจะโจมตีแรงมากเกินไปถ้าลีโอหลบไม่ได้ฉันจะทำยังไงดี เป็นอะไรไหมครับท่านแม่ ความสามารถของเด็กคนนี้จะไปได้ไกลมากแค่ไหนกันนะลีโอลูกยังอยากที่จะเข้าลูมีนอยู่หรือเปล่าสถาบันวีรบุรุษแห่งมนุษยชาติลูมีนในบรรดาสถาบันของทั้งสี่เผ่าพันธุ์ที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้นั้นที่นั่นน่าจะมีบันทึกหลงเหลือของข้าอยู่มากที่สุด แน่นอนครับสมาชิกของตระกูลเซอร์ดิงเกอร์มาที่นี่เพื่อเยี่ยมชมเดแลนนะ ดังนั้นพวกเขาจะพักที่คฤหาสน์ของเราตระกูลเซอร์ดิงเกอร์จะอยู่ที่นี่งั้นเหรอครับใช่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตามต้องการก็ตาม เอาเป็นว่าแม่จะขอความช่วยเหลือจากไซที่เป็นรองหัวหน้าตระกูลของพวกเขาเองเขาอาจเต็มใจที่จะสอนเทคนิคออร่าของเซอร์ดิงเกอร์ให้กับลูกก็ได้และหากเป็นแบบนั้นล่ะก็ลูกน่าจะแข็งแรงมากพอที่จะเข้าลูมีนได้ในปีหน้าเทคนิคออร่าของเซอร์ดิงเกอร์เหรอครับต้องขอโทษด้วยนะท่านแม่เพราะว่าข้าตั้งใจว่าจะเข้าเรียนในปีนี้ต่างหากล่ะ ทำไมท่านลุงถึงอยากอยู่ที่นี่กันนะ เขาสามารถเช่าโรงแรมทั้งหลังได้เลยด้วยซ้ำซีเลียเซอร์ดิงเกอร์สิบห้าองค์หญิงดาบแห่งตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ทั้งๆที่ฉันตั้งใจอยากจะสอบเข้าลูมินแท้ๆทำไมถึงต้องมาพักในตระกูลที่เล็กขนาดนี้ด้วยล่ะซีเลียหลานไม่อยากรู้เรื่องของลีโอบ้างหรอเด็กที่บอกว่าตัวเองไม่สนใจในตระกูลเซอร์ดิงเกอร์คนนั้นน่ะไซเซอร์ดิงเกอร์รองผู้นำแห่งตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ ก็หากเขาเป็นอัศวินที่ไม่สามารถใช้ออร่าได้ล่ะก็ บางทีเขาอาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นค่ะ <laughs> แต่ลุงไม่คิดแบบนั้นนะท่านหญิงพอปเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบครับยินดีต้อนรับไซเซอร์ดิงเกอร์เรนาพอปท่านหญิงแห่งตระกูลพรอฟ เดดพรอปผู้นำตระกูลแห่งตระกูลพรอปซีเรียนี่คือมาควิดพรอปนะเพราะงั้นออกไปแนะนำตัวได้เลยดิฉันชื่อซีเลียเซอร์ดิงเกอร์ค่ะขอบคุณนะคะที่เปิดบ้านต้อนรับพวกเราในวันเยี่ยมเยียนที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้ายินดีที่ได้รู้จักนะซีเลียนางเหมือนท่านพ่อและท่านลุงมากเลยเดี๋ยวสิผมสีดำตาสีแดงนางมีสายเลือดเดียวกับพวกเรางั้นเหรอส่วนนี่คือเลน่าพรอฟป้าของหลานในตอนที่พวกเรามาเยี่ยมชมราชสถาบันแห่งเดเรนเป็นครั้งแรก เหล่านักเรียนค่อนข้างแออัดและวุ่นวายกันมากเลยล่ะแต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่าลีโอจะกลับบ้านเพราะว่าไม่สนใจแม้แบบนี้มันก็กระทบความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของเซอร์ดิงเกอร์นะสิถ้าพฤติกรรมของลูกชายฉันดูไม่เหมาะสมแล้วก็ฉันต้องขอโทษด้วยนะดูเหมือนเขาจะไม่สนใจอะไรนอกจากการฝึกซ้อมเลยล่ะ ลีโอเป็นเด็กแบบไหนงั้นเหรอ หืม เออ ก็เขามีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อเลยทีเดียว ท่านพี่ ท่านเชื่อจริงๆสินะ ว่าลีโอคู่ควรที่จะสืบทอดเปลวเพลิงแห่งเซอร์ดิงเกอร์ของพวกเรา ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะว่าเขาเป็นลูกชายของฉันหรอกนะ เขาสมควรได้รับมันจริงๆ ถ้าท่านพี่พูดแบบนั้นผมเองก็คงสนใจเหมือนกันครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ต้องทดสอบเขาด้วยตัวเองอยู่ดี ตอนที่สาม ในที่สุด พลังที่สามารถบรรจุได้ทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เหตุผลที่ข้ายังไม่เรียนรู้ออร่า เพราะช่วงเวลาที่ข้ารับออร่าเข้ามานั้น ร่างกายจะได้รับการพัฒนาอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อให้เข้ากันกับออร่านั้นๆ และโอกาสในการสะสมมานาและพลังวิญญาณก็หายไป ถ้าในอดีตชาติข้าสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งพลังและแก่นแท้ของเจ้าพวกนั้น ข้าจะไม่มีวันทิ้งต้นอ่อนแห่งความหายนะไว้เบื้องหลังเด็ดขาด ในชีวิตนี้ข้าจะควบคุมมันให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันดับแรกก็คือออร่า นายคือลีโอพอปใช่ไหม ดูเหมือนว่านายจะมีความเข้าใจพื้นฐานพอสมควรเลยนะ ฉันจะคอยชี้แนะในเรื่องเรือดาบโดยเฉพาะนายคิดว่ายังไง และฉันยังสามารถรับคะแนนความดีความชอบจากท่านป้าได้อีกด้วย นี่เธอเป็นใคร ฉันคือซีเลียเซอร์ริงเกอร์ โรคเรียกขานว่าองค์หญิงดาบ หืม งั้นเหรอ ขอบคุณที่คิดถึงฉันนะ แต่ฉันน่ะ ไม่คิดที่จะรับคำแนะนำจากคนที่มีทักษะน้อยกว่าหรอกนะนี่นาย บอกว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าฉันงั้นเหรอ ถ้าให้สู้กันจนตัวตายเธออาจแข็งแกร่งกว่า เนื่องจากฉันไม่สามารถใช้ออร่าได้ แต่ว่าการประลองกันโดยใช้แค่วิชาดาบเท่านั้นถือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ได้ ถ้านายมั่นใจในทักษะของตัวเองขนาดนั้นก็มาประลองกับฉันหน่อยสิ นายคิดว่าแค่เรียนรู้ออร่าแล้วนายจะแข็งแกร่งกว่าฉันงั้นเหรอ ฉันจะสอนเขาให้รู้ซึ้งถึงความโหดร้ายของความเป็นจริง หากฉันชนะในระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่หนึ่งสัปดาห์ นายจะต้องมาเป็นคนรับใช้ของฉัน แล้วถ้าฉันชนะล่ะ เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะเป็นคนรับใช้ของนายเอง งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม ความเร็วของเขาดูไม่แย่เลยนี่ แต่แค่นั้นมันยังไม่พอ อะไรกันนี่มันพลังอะไรเนี่ย ฉะฉันกันไม่ได้แล้ว ออร่าเกาะนี่ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยดาบอย่างเดียวงั้นเหรอ ละร่างกายมันตอบสนองไปเอง ไม่เป็นไรยังไงฉันก็ชนะอยู่ดี พูดอะไรบ้าๆ การควบคุมออร่าก็เหมือนกับความแตกต่างระหว่างสวรรค์และโลก งั้นเรามาทดสอบกันหน่อยดีไหมสร้อยข้อมือที่ดูหนักมากนั่นมันอะไรนะ ได้ไงกัน กับคนที่ดูหยาบคายแบบนี้เนี่ยนะบ้าจริงเชียว ลีโอมาแนะนำตัวหน่อยสิเขาคือแขกที่มาเยี่ยมเยียนเรานะ ผมลีโอพอปครับ ฉันไซเซอร์ดิงเกอร์นายอาจรู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นลุงของนายยินดีที่ได้รู้จักนะ ว่าแต่ลูกเจอซีเลียหรือยังเออ ท่านหญิงลีโอ อะไรนะเร็วเข้าพาเธอไปเกิดอะไรขึ้นละเรื่องนั้นเขาเอาชนะซีเลียได้ด้วยร่างกายที่ยังไม่ได้แม้แต่เรียนรู้ออร่างั้นหรอเสียงดังชะมัดการที่นายเอาชนะซีเลียได้มันช่างน่าประทับใจจริงๆก็นะเธอประเมินผมต่ำไปเองแล้วพวกเธอสองคนเดิมพันอะไรกันล่ะคนที่แพ้จะต้องกลายเป็นคนรับใช้ของผู้ชนะนะครับซีเลียเซอร์ดิงเกอร์จะเป็นแม่บ้านของผมในสัปดาห์หน้าการรักษาคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ซีเลียมาจากตระกูลเซอร์ดิงเกอร์นายไม่สามารถสั่งเธอให้ทำงานของคนรับใช้ได้ฉันหวังว่านายจะยกเลิกคำสัญญาแทนที่จะทำอย่างนั้นฉันจะให้สิ่งอื่นเป็นรางวัลเช่นผมขอปฏิเสธ นี่เป็นการเดิมพันระหว่างผมกับซีเลียตราบใดที่เธอยังใช้ชื่อเซอร์ดิงเกอร์เธอก็ต้องรับผิดชอบต่อคำพูดแม้ว่าฉันจะเสนอตัวสอนวิธีกำหนดลมหายใจด้วยออร่าของเซอร์ดิงเกอร์ให้กับนายก็ตามนั่นหรอผมคิดว่าเทคนิคนั้นมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้หลานสาวต้องอับอายนั้นไม่มีค่าให้เรียนรู้อะไรเลยสักนิดลีโอพอฟเมื่อกี้นี้นายประกาศว่าจะใช้สายเลือดโดยตรงของตระกูลเซอร์ดิงเกอร์เป็นค่ารับใช้และวิธีการหายใจด้วยออร่าของเซอร์ดิงเกอร์นั้นไร้ค่าถูกต้องไหมใช่สิ นายไม่คิดว่าการป่าวประกาศแบบนั้นเป็นการเสียมารยาทบ้างหรอ ผมไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นเซอร์ดิงเกอร์สักหน่อยท่านไซหากท่านต้องการจะมอบรางวัลสำหรับการเอาชนะซีเลียแก่ผมโดยการสอนวิธีการกำหนดลมหายใจด้วยออร่าล่ะก็ผมคงน้อมรับด้วยความยินดีแต่ท่านกลับบอกว่านี่เป็นของขวัญสำหรับการปกป้องความอับอายที่ซีเลียได้รับนั่นหมายความว่านางได้สติแล้วท่านจะเชื่อไหมว่าหากซีเลียไม่ละทิ้งการป้องกันของนางนางก็จะยังไม่แพ้ผมแต่ถึงแบบนั้นแม้ว่าซีเลียจะสู้กับผมอย่างจริงจังผมก็ชนะอยู่ดีนี่เขาปฏิเสธเพราะไม่ชอบการกระทำของฉันสินะช่างเป็นเด็กที่โดดเด่นจริงๆถ้าเด็กแบบนี้เป็นเซอร์ดิงเกอร์ก็คงดีส่งซีเลียไปที่ห้องของคนรับใช้ลีโอครับท่านสายในสถานที่ที่ไม่เป็นทางการนายสามารถเรียกฉันว่าลุงก็ได้นะ ครับท่านลุง ท่านพี่พี่ขอให้ผมสอนวิธีกำหนดลมหายใจด้วยออร่าของตระกูลเซอร์ดิงเกอร์ให้เขาใช่ไหมหืมท่านพี่ผมจะพยายามโน้มน้าวเขาให้ได้นะเพราะรีโอสามารถเรียนรู้ลมหายใจของฟีนิกซ์ได้ฉันชื่อซีเลียข้ารับใช้ที่จะรับผิดชอบท่านตลอดทั้งสัปดาห์หน้าค่ะนายน้อยลีโอ ตอนที่สี่ซีเลีย ดูเหมาะกับเธอดีนะ ใครจะไปคิดล่ะว่าสไตล์เก๋ๆแบบเธอจะเข้ากับเสื้อผ้าคนใช้ธรรมดาธรรมดาล่ะ ช่างการผสมผสานที่เป็น ฉันรู้อยู่ว่าฉันสวยแต่ถ้านายพูดแบบนั้นล่ะก็ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอโกรธขอโทษที ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ที่ชื่นชมกับความงดงามมากเกินไป บางทีฉันคงติดนิสัยของเขามาแล้วล่ะ ความงดงามของสิ่งนิรันดร์นั้นไร้ซึ่งใครเทียบ หากสันติภาพกลับคืนสู่โลกนี้ข้าคง จะใช้เวลาที่เหลือในชีวิตเพื่อเผยแพร่สิ่งสวยงามแก่ทุกคน นายมีเพื่อนเจ๋งๆที่รู้วิธีชื่นชมและยกย่องความงดงามสินะ ปัญหาก็คือเขานั้นซื่อสัตย์เกินไปนี่แหละ แม้ว่าเธอจะก้าวร้าวแต่ลิซินัสก็สวยกว่าใครๆ และลูน่าเพื่อประโยชน์ของศิลปะ ได้โปรดมาเป็นนางแบบเปลือยกายของข้าทีเถอะ ข้าเอาสมุดวาดภาพมาด้วยนะ นั่นคือหนังสือเกี่ยวกับการฝึกหรอ นายอ่านอะไรอยู่นะ นี่เน่ะหรอ ฉันอ่านหนังสือเล่มนี้บ่อยมากเลยนะตอนที่ฉันยังเด็ก จุดเริ่มต้นของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ซีเลียอายุห้าขวบ ฮะ หนังสือนิทานเหรอ อืม ดูเหมือนว่านายจะชื่นชอบเรื่องของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่สินะ นักวิจัยโดยเฉลี่ยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องราวนี้คงเทียบนายไม่ได้ ฉันแค่สะสมไปเรื่อยๆเองผลสุดท้ายก็เลยเป็นอย่างที่เห็น แต่ว่า มีหนังสือเกี่ยวกับคายเยอะเลยนะ ในบรรดาทุกๆสิ่งที่วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ได้ทำมีหลายอย่างที่ยากเกินกว่าที่จะบอกให้กับวีรบุรุษสักคนได้ ฉันคิดว่าความสำเร็จเหล่านั้นน่าจะเป็นของเขามากที่สุด เฮ้ย เขาอาจจะเป็นนักต้มตุ๋นที่พยายามแอบอ้างความสำเร็จของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้นี่ คายน่ะเหรอ นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้น แน่นอนว่าฉันเองก็เหมือนกัน งั้นนั่นคือสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับฉันสินะ หือ เราไปกินข้าวเช้าแล้วเริ่มฝึกซ้อมกันไหมไหนๆคะหากท่านอนุญาตฉันจะสามารถร่วมฝึกกับท่านได้หรือเปล่า ฉันจะไปดูความลับเบื้องหลังความแข็งแกร่งของนายซะ มันอาจจะยากสำหรับเธอนะที่จะตามให้ทัน เธอจะไหวหรอ หน่อย ฉันคือซีเลียเซอร์ดิงเกอร์เชียวนะ พอความแข็งแกร่งของเธอถึงขีดจำกัดความเร็วในการตอบสนองของเธอก็จะช้าลง และช่องว่างระหว่างการเคลื่อนไหวของเธอก็จะมีมากขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นเธอก็ปล่อยพื้นที่ว่างด้านหลังของเธอเช่นเดียวกับที่เป็นในตอนนี้แฮกทำร้ายร่างกายแบบนี้ มันมีประโยชน์ต่อการฝึกด้วยหรือไง เออสิ ฉันคิดว่าเด็กๆสมัยนี้อ่อนแอเกินไป เมื่อเทียบกับในอดีตเทคนิคการสร้างออร่าได้พัฒนาไปมากเลยทีเดียว นั่นคงเป็นสาเหตุว่าทำไมผู้คนถึงไม่สนใจเรื่องการฝึกร่างกายกันมากนัก ออร่าช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกาย อะไรนะ อ่อนแองั้นเหรอ ถ้าเธอฝึกฝนร่างกายออร่าก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อย่าประเมินฉันต่ำไป ไอ้ตาบ้าผมขาวนี่ ตุบทำไมทำไมฉันถึงชนะไม่ได้ล่ะมันไม่ง่ายใช่ไหมล่ะเอานี่ไปสิขอบคุณนะ แอกมันเป็นสร้อยข้อมือที่หนักมากเลยนะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็สวมขณะฝึกด้วย หยุดนะ นี่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนาง ก่อนที่จะไปลูมีนการที่ศักดิ์ศรีของเธอต้องพังทลายลงไปอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งบางทีอาจเป็นเรื่องดีก็ได้ ลีโอ ครับท่านลุง นี่ลีโอฉันกะว่าจะขอให้ผู้นำตระกูลอนุญาตให้นายสืบทอดลมหายใจฟีนิกซ์ ลมหายใจฟีนิกซ์หรอนี่เขากำลังพูดถึงที่มาของเทคนิคออร่าประจำตระกูลเซอร์ดิงเกอร์งั้นหรอข้าได้ยินมาว่ามีเพียงคนที่ได้รับการยอมรับภายในตระกูลเท่านั้นที่สามารถสืบทอดได้นี่ท่านพ่อคงไม่ยอมง่ายๆแน่ค่ะเพราะงั้นฉันถึงต้องมีเงื่อนไขไงเงื่อนไข ผ่านการสอบเข้าลูมีนไงล่ะค่ะการสอบเข้าลูมีนนั่นเป็นการต่อสู้จริงนะคะท่านลุงคะเจ้าเด็กบ้านี่แม้แต่ออร่ายังใช้ไม่ได้เลยนะไม่ไหวหรอกค่ะมันจะอันตรายเกินไปสำหรับเขาประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงใช่แล้วฉันคิดว่าฉันไม่มีเลย อย่างน้อยก็ในชีวิตนี้แหละนะ นายคิดว่าไงลีโอท่านพ่อกับท่านแม่ถ้าเขาบอกว่าทำตามที่ใจนายต้องการล่ะเช่นนั้นผมก็จะทำครับอย่างที่คาดเขาคิดว่าจะสอบในปีนี้อยู่แล้วสินะ เนื่องจากเราพักกันไปสักพักแล้วต่อกันเลยดีไหมคิดว่าฉันจะตามไม่ทันหรือไง หนึ่งสัปดาห์ต่อมาวันสอบเข้ารูมีนนั่นคือซีเลียเซอร์ดิงเกอร์นี่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเห็นองค์หญิงดาบที่นี้แล้วผู้ชายข้างเธอเป็นใครนะรู้สึกกังวลหรือเปล่านายน้อยไม่เลยสักนิดเธอยังไม่เปลี่ยนวิธีการพูดแบบนั้นอีกเหรอเฮ้อ ซีเลีย ลีโอพอป นายใช้ออร่าไม่ได้ด้วยซ้ำทำไมนายถึงมาที่นี่ด้วยเนี่ยซีเลียไม่เจอกันนานมากแล้วนะครับคุณเป็นไงบ้างเมิน ฉันชื่อกาลิแวนแทแทนครั้งล่าสุดที่คุณมาเยี่ยมโรงเรียนฉันได้ทักทายคุณไป แล้วอีกอย่างฉันถูกเรียกว่าอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเดแลนด์ด้วยขอโทษทีฉันจำนายไม่ได้เลยสักนิด งั้นฉันไปละ ซีเลีย อาบัตเลเวลลินสิบหกตระกูลเลเวลลินเชลซีเลเวลลินสิบสี่ตระกูลเลเวลลินไม่เจอกันนานเลยนะซีเลีย ตอนที่ห้า พวกเขาเป็นใครพี่น้องตระกูลเลเวลินจากสายเลือดวีรบุรุษเดียวกันแห่งจักรวรรดิลอเดนพวกเด็กจากตระกูลเลเวลลินสองคนนั้นจะร่วมทางไปกับพวกเราดังนั้นเราจะแพ้พวกเขาไม่ได้นะลีโอเราจะไม่ยอมให้ตระกูลเซอร์ดิงเกอร์พ่ายแพ้ต่อตระกูลเลเวลินเด็ดขาดแต่ฉันมาจากตระกูลพรอปนะไม่ได้เจอกันนานเลยนะซีเลียใช่ไม่เจอกันนานเลยนะอาบัตเลเวลินหืมคนที่อยู่ข้างๆเธอน่ะเป็นใครนะนี่คือลีโอจากตระกูลพรอฟคิดถึงบ้านจังตระกูลผู้สูงศักดิ์ในราชอาณาจักรเดรัสลูกปลาตัวน้อยแบบนี้นี่เอง ตำแหน่งสูงสุดจะต้องเป็นของพวกฉันแน่นอนซีเลียไปกันเถอะเชลซี ค่ะท่านพี่ไอ้เจ้าพวกเวรนั่นฉันจะขยี้พวกมันให้เละเลย ดูเหมือนทุกคนจะมารวมตัวกันที่นี่แล้วสินะ ศาสตราจารย์เอลบีเซลอนจากสถาบันลูมีนชื่อฉันคืออันบีไม่มีทางอันบีจอมเวทแห่งมาอันคนนั้นน่ะเหรอเขาคือใครอีกถามจริงนี่นายไม่รู้จักเหรอเขาคือวีรบุรุษที่มีชื่ออยู่ในบันทึกวีรบุรุษเชียวนะอ๋อเขาคือหนึ่งในคนที่ผู้เรียกว่าวีรบุรุษในยุคนี้สินะ มานาในตาซ้ายของเขานั่นแน่นอนว่า ประเภทของบททดสอบคือการต่อสู้แบบตัวต่อตัวและการปราบ monster แต่ละคนจะผลัดกันทำแต่ละอย่างแต่ฉันคิดว่าวิธีนี้มันช่างน่าเบื่อ เปิดบันทึกวีรบุรุษ โลกของอาวีตอนอารัมภบทป่าดงดิบฉันเกลียดความไร้ซึ่งประสิทธิภาพ เพราะงั้นจะรวมทุกอย่างเข้าไปด้วยกันและเริ่มมันเดี๋ยวนี้ บันทึกวีรบุรุษไม่ใช่เพียงแค่บันทึกทางประวัติศาสตร์เท่านั้นคุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่ความสามารถเพื่อทำให้โลกของวีรบุรุษปรากฏออกมามันประกอบไปด้วยประสบการณ์ของวีรบุรุษในครั้นอดีตยิ่งกว่านั้นด้วยการบรรลุถึงโลกของเหล่าวีรบุรุษ ใครๆก็สามารถสืบทอดพลังจากวีรบุรุษในอดีตได้ นี่มันเกือบจะเหมือนระบบฝึกให้เป็นวีรบุรุษเลยไม่ใช่หรือไง ป่าดงดิบ นี่คือโลกของวีรบุรุษสินะสถานที่แห่งนี้คือป่าดงดิบวัตถุประสงค์ก็เพื่อความอยู่รอด ไม่ว่าพวกนายจะร่วมมือหรือกำจัดกันเองก็จงทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดผู้ที่ต้องการจะยอมแพ้สามารถทำลายลูกแก้วที่ตัวเองมีก็จะกลับออกมาได้เสียงส่งมาจากไหนเนี่ยที่แห่งนี้ดูคล้ายๆกับ ที่นี่เคยเป็นป่าของเหล่าเอลฟ์ก่อนที่จะถูกมลพิษที่มาจากราชินีแม่มดซิลานาเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยน่ากลัวเกินไปแล้วฉันอยากกลับไป มันก็แค่ภาพลวงตาช่างน่าสมเพชจริงๆผิดแล้วแม้ว่าโลกนี้จะมาจากความทรงจำของผู้คุมสอบก็ตามทีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ล้วนเป็นเรื่องจริงที่นี่อันตรายถึงชีวิตสามารถฆ่าใครก็ได้ เราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมฉันดีใจเหลือเกินที่จะได้กำจัดคนจากเซอร์ดิงเกอร์ฉันมาจากตระกูลพอปต่างหากแต่ก่อนหน้านี้น่ะนายอยู่กับซีเลียนี่นะเคียววายุ นั่นเป็นคาถาที่ไม่มีอยู่ในอดีตแต่ดูเหมือนว่าโดยพื้นฐานแล้วจะไม่ต่างกันนะ เฮ้ยแม้อยู่ต่อหน้าฉันก็ยังทำท่าทางสบายๆสินะ นี่เขากันได้เหรอ ฉันไม่รู้สึกเลยว่าเขาใช้ออร่าเลยสักนิด มันเป็นคุณสมบัติของออร่าที่ตรวจได้ยากงั้นเหรอ การโจมตีเรียบง่ายไปหน่อยนะ ทำไมเราไม่มาร่วมมือกันแทนล่ะ ที่นี่ผู้ที่รอดชีวิตได้นานที่สุดจะได้เป็นผู้รับคะแนนมากที่สุด ในฐานะนักเวทแล้วเธอไม่จำเป็นต้องผ่านการทดสอบอย่างน้อยหนึ่งอย่างหรอ <laughs> น่าเสียดายฉันคือนักเวทสายต่อสู้ นายบอกว่าการโจมตีของฉันมันเรียบง่ายเกินไปใช่ไหม เธอก็ได้ยินไม่ใช่หรือ ฉันหมายถึงสำหรับเวทลมแล้ว การโจมตีนั้นเรียบง่ายเกินไป เมื่อเทียบกับพลังของมันแล้วอะนะ ตอนนี้นายกำลังสั่งสอนฉันเรื่องเวทมนต์อยู่เหรอ กับทายาทโดยตรงของตระกูลเลเวลินเนี่ยนะ รอโดนฉันบดขยี้ด้วยการโจมตีแสนเรียบง่ายนี้ซะเถอะ เคียววายุสอนวายุ เขาหายไปแล้ว ตรวจจับมานาไม่ได้เลย ทำไมกันล่ะ คัก ถ้าอย่างนั้นฉันชวนเธอมาร่วมมือกันอีกรอบดีไหมนะ ว้าวในที่สุดก็เริ่มแล้วครับ